สวัสดีค่ะนั่งลงได้ อ่ะเริ่มเลยหนึ่งครั้งหนึ่งครั้ง สองครั้งหัวเราะหนึ่งครั้ง สตินะหัวเราะหนึ่งครั้ง เอออ่ะ เมื่อวานเราเรียนอะไรไปคะจำได้ไหมการนับเลข การนับเลขอะไร นับทีละสองทีละหนึ่ง ทีละห้าแล้วก็ทีละสิบเมื่อวานเราเรียนการนับเลขทีละหนึ่งทีละสองทีละห้าแล้วก็ทีละสิบอ่ะไหนลองนับ ถึงสี่สิบโดยการนับทีละสิบพร้อมกันหนึ่งสองสาม ให้นับถึงเท่าไหร่ สี่สิบอ่ะไหนลองนับถึงห้าสิบโดยนับทีละห้า ให้นับถึงเท่าไหร่ห้าสิบอ่ะปรบมือให้ใจไหนคะ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาเรียนการนับเพื่อบอกจำนวนและการแสดงจำนวนที่มากกว่าหนึ่งร้อยแต่ไม่เกินหนึ่งพันอ่ะมาดูกันดีกว่า ครูมีกิจกรรมให้ทำกิจกรรมคือถุงนี้มีเหรียญเดี๋ยวครูจะจับกลุ่มให้ฟังก่อนนะฟังกติกาก่อน กติกามีอยู่ว่า เดี๋ยวครูจะจับกลุ่มให้นะคะแล้วจะแจกถุงเนี้ยถุงที่บรรจุเหรียญอยู่เนี่ยให้แต่ละกลุ่มจะบอกให้ว่าจำนวนเหรียญในถุงนี้ไม่เท่ากัน แล้วให้นักเรียนเนี่ยทำการนับเหรียญโดยใช้วิธีใดก็ได้วิธีใดก็ได้คือจะนับทีละหนึ่งหรือจะนับทีละสองหรือจะนับทีละห้าหรือจะนับทีละสิบก็ได้ เดี๋ยวจะให้นักเรียนช่วยกันนับในกลุ่มแล้วได้ให้จดจำนวนที่นับเนี่ยลงใส่กระดาษของคนใดคนหนึ่งแล้วบอกครูว่านับด้วยวิธีการใดเข้าใจไหมคะ เข้าใจไหมคะ อ่ะ พร้อมทำกิจกรรมกันหรือยังคะพร้อมไหมพร้อมไหม อ่ะมานั่งทำหนึ่งครั้งสองครั้งสามครั้ง พร้อมจะทำกิจกรรมกันหรือยังคะ อ่ะอย่าลืมกติกาจะได้กลุ่มละหนึ่งถุงในถุงนึงเนี่ยมีเหรียญอยู่จำนวนเท่าไหร่ไม่รู้ให้นักเรียนใช้วิธีการนับวิธีใดก็ได้มีการนับวิธีใดบ้างคะทบทวนหน่อย ทีละหนึ่ง ทีละสอง ทีละห้า ทีละสิบให้นักเรียนนับเป็นกองกองไว้แล้วจดไว้ว่ามีเหรียญเท่าไหร่และใช้วิธีการใดนับเดี๋ยวคุณจะถามอ่ะพร้อมไหมพร้อมไหม ยังยังไม่ยังไม่เริ่มนะ นับทีละอะไรยังไม่เลย กลุ่มนี้มีทั้งหมดกี่เหรียญคะ
สิบสองเหรียญ
นับทีละ นับทีละหนึ่งอันไหนนับโชว์
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง
เยี่ยมมากกลุ่มนี้มีกี่เหรียญคะ สิบห้าเหรียญใช้วิธีการนับยังไง ไม่ใช้วิธีการนับยังไง นับทีละเท่าไหร่ นับทีละห้าอันไหนลองนับไปดูหน่อย
ห้าสี่
โอเคเก่งมากนี่มีทั้งหมดกี่เหรียญคะ
สี่
สิบสี่เหรียญใช้วิธีการนับยังไง ทีละหนึ่งเอาไหนนับไปดูหน่อยสิคะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่
สิบสี่เก่งมากกลุ่มนี้มีกี่เหรียญคะ
เจ็ดเหรียญ
เจ็ดเหรียญใช้วิธีการนับยังไง
ทีละห้า
อ่ะทีละห้าเอาไหนนับ
ห้าหกเจ็ด
เออนี่ทั้งหมดกี่เหรียญคะ สี่เหรียญใช้วิธีการนับยังไง ทีละสองเอานับไปดูสิ เออถูกอ่ะเราหนึ่งครั้งหนึ่งครั้งอ่ะเมื่อกี้หลังจากที่เราทำกิจกรรมกันไปแล้วสนุกไหมคะเออทั้งสนุกทั้งได้ความรู้อ่ะเรามาเข้าเรื่องเรียนกันดีกว่า ดูบนกระดานสิมีจำนวนไม้เนี่ยทั้งหมดกี่อัน มีใครตอบได้ ไม้หนึ่งมัดมีเท่าไหร่คะ
สิบ
อ่าสิบ ใครตอบได้ยกมือเลย ไปได้ อ่ะอ่าเขาโอนก็ได้เพราะว่าเขาโอนยกมือก่อนคนแรก เท่าไหร่นะคะ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ถูกไหมคะมีใครนับตรงเขาโอนบ้าง ได้หนึ่งร้อยสามสิบสี่อ่ะปรบมือให้เขาโอนหน่อย อ่ะ ไหนเราลองมานับกันสิในหนึ่งมัดเนี่ยมีเท่าไหร่นะคะสิบอ่ะนับ
สิบยี่สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสิบหนึ่งร้อย
อ่ะเดี๋ยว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 อันนี้มีหนึ่งร้อยแล้วใช่ไหมหนึ่งร้อยแล้วเรานับต่อเป็น
หนึ่งร้อยหนึ่งร้อยยี่สิบหนึ่งร้อยสามสิบ
หยุดก่อนทั้งหมดนี่มีหนึ่งร้อยสามสิบแล้วแบบนี้เราจะนับเป็นสิบได้ไหมคะแบบนี้มีกี่อัน
สี่อัน
แบบนี้เนี่ยแบบนี้หนึ่งแท่งนับเป็นเท่าไหร่
สอง
หนึ่งแท่งเนี่ยนับเป็นเท่าไหร่หนึ่งเพราะมันมีกี่แท่งมันมีแท่งเดียวอ่ะนับต่อ
หนึ่ง
เออหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด
หนึ่งร้อยสามสิบสองหนึ่งร้อยสามสิบสามหนึ่งร้อยสามสิบสี่
เออเท่าไหร่
หนึ่งร้อยสามสิบสี่
หนึ่งร้อยสามสิบสี่อ่ะปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ ตรงไหมคะนักเรียนดูตรงนี้มีทั้งหมดสิบมัด สังเกตได้ไหมมีกี่มัดช่วยกันนับสิคะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
มีทั้งหมดกี่มัดสิบมัดในหนึ่งมัดมีกี่แท่ง เท่าไหร่สิบแท่งเลยได้เป็นหนึ่งจำนวนหนึ่งร้อยแล้วอันนี้มีอยู่สามสิบและอันนี้มีอีกสี่ได้ทั้งหมดหนึ่งร้อยสามสิบสี่ ต่อไปนักเรียนมาดูสิคะนักเรียนรู้จักตัวเลขฮินดูอาราบิกไหม เป็นยังไง เลขฮินดูอาราบิกกับตัวเลขไทย เหมือนกันไหมคะ เออตัวเลขฮินดูอาราบิกก็จะเป็นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเก้าสิบเหมือนกับตัวเลขไทยเรานี่แหละแต่ เขียนไม่เหมือนกันแบบนี้เรียกว่า ตัวเลขฮินดูอาราบิกพูดพร้อมกัน อันนี้ตัวเลขไทย พูดพร้อมกัน ตัวเลขไทย อ่ะแล้วอันนี้คือตัวหนังสือนักเรียนสังเกตดูเลขฮินดูอาราบิกเขียนเป็นหนึ่งร้อยสามสิบสี่เขียนแบบนี้นะส่วนตัวเลขไทยก็เขียนหนึ่งร้อยสามสิบสี่แต่ตัวหนังสือเขาจะใช้เป็นขอนออึงอหนึ่งไม่เอกหนึ่งเลยหนึ่งร้อยสามสิบสี่ ตรงนี้เข้าใจไหมคะมีใครไม่เข้าใจไหม
ไม่มี
อ่ะต่อ อ่ะเรามาดูซิว่าแผ่นตารางทั้งหมดแสดงจำนวนเท่าไหร่ใครตอบได้ยกมือเลยค่ะ ใบให้ว่าแผ่นตารางเนี้ย มีจำนวนเท่าไหร่ หนึ่งแท่งมีจำนวนเท่าไหร่คะ สิบแล้วหนึ่งแผ่นเนี้ยมีจำนวนเท่าไหร่ หนึ่งแผ่นมีจำนวนเท่าไหร่ นับเองค่ะใครนับได้ยกมืออ่ะเอาใหม่เอาใหม่เอามือลงเอามือลงเอามือจับหูค่ะเอามือจับหู ใครตอบได้ยกมือแอบลูกพุ่งได้เท่าไหร่คะ ยืน นับได้เท่าไหร่ หนึ่งร้อยสิบสามมีใครได้เท่าลูกพุ่งไหมยกมือ เป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะปรบมือให้ลูกพุ่งหน่อยเยี่ยมมากอ่ะนักเรียนดูนี่ครูใบ้ว่าหนึ่งแท่งเนี่ยมันมีเท่าไหร่
สี่
หนึ่งแท่งมีอยู่สิบแล้วหนึ่งแผ่นเนี้ยมีจำนวนเท่าไหร่
สี่
หนึ่งแผ่นเนี้ยมีทั้งหมดกี่แท่งใช่ไหมนะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
กี่แท่งแสดงว่าหนึ่งแผ่นเนี้ยมีเท่าไหร่
หนึ่งร้อย
หนึ่งร้อยแสดงว่าเราจะมานับหนึ่งสองสามสี่ทีละอันใช่ไหมไม่ถ้าเราเห็นแผ่นนี้เรานับเป็นหนึ่งร้อยหนึ่งร้อย กับอีกสิบกับอีก
สาม
สามเป็น
หนึ่งร้อยสาม
หนึ่งร้อยสิบสามเห็นไหมหนึ่งร้อยกับสิบกับสามแสดงจำนวนว่าหนึ่งร้อยสิบสามอ่านว่า อ่านว่าอะไร
หนึ่งร้อย
สิบสามเข้าใจไหมตรงนี้
เข้าใจค่ะ
อ่ะเขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิกได้แบบนี้เขียนเป็นตัวเลขไทยได้แบบนี้แล้วก็เขียนเป็นตัวหนังสือได้แบบนี้นักเรียนเข้าใจตัวเลขฮินดูอาราบิกตัวเลขไทยแล้วก็ตัวหนังสือไหมอ่ะทดสอบ ทดสอบ ตัวเลขนี้คือตัวเลขอะไรคะ
เลขสี่
ตัวเลขอะไร
เลขไทย
เลขอะไรคะ
เลขสี่ไทย
เออเลขสี่ไทยอันเนี้ย
เลข
เลขเก้าไทยแล้วอันเนี้ย
เลขศูนย์ไทย
เลขศูนย์ไทยใช่แบบนี้เปล่า เออเลขศูนย์ไทยต้องเป็นแบบนี้ ต้องกลมๆเลขศูนย์ไทยต้องกลมๆแต่ถ้าเป็นแบบนี้เรียกว่าเลขอะไร
เลขศูนย์อาราบิก
เออเลขศูนย์อาราบิกแล้วเลขเนี้ย
เลขสามอาราบิก เลขห้าอาราบิก
อ่ะแสดงว่าทุกคนรู้ตัวเลขไทยตัวเลขอาราบิกแล้วก็ตัวหนังสือใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ่ะนักเรียนดู ดูบนกระดานนะดูอ่ะแผ่นกระดานเอแผ่นเนี้ยคือหนึ่งร้อยกับอีก หนึ่งจะแสดงจำนวนเป็นเราจะอ่านเป็นหนึ่งศูนย์หนึ่งไหมคะ เราจะอ่านเป็นเท่าไหร่
หนึ่งร้อยหนึ่ง
ใช่หนึ่งร้อยหนึ่งไหม เขาอ่านว่าอะไร
หนึ่งร้อย
หนึ่งร้อยเอ็ด เขาจะแทนหนึ่งร้อยหนึ่งเป็นหนึ่งร้อยเอ็ดไม่ได้หนึ่งร้อยหนึ่งนะหนึ่งร้อยเอ็ดพูดพูดตามค่ะ
หนึ่งร้อยเอ็ด
ถ้าเป็น
สองร้อย
เท่าไหร่คะ
สองร้อยเอ็ด
สองร้อยเอ็ดถ้ามันตามลงท้ายด้วยหนึ่งเราจะเรียกว่า
สองร้อยเอ็ด
ใช่ อันเนี้ย
สิบเอ็ด
เท่าไหร่คะ
สิบเอ็ด
สิบเอ็ดนะ เอาดูตัวเลขอาราบิกเขียนแบบนี้ ตัวเลขไทยเขียนแบบนี้แล้วก็
เลขหนังสือ
ตัวหนังสือเขียนแบบนี้อ่ะเดี๋ยวเราทดสอบดู เดี๋ยวครูจะบอกจำนวนใครสามารถออกมาเขียนได้ ตั้งใจฟังนะตั้งใจฟัง สองร้อยสามสิบสองเขียนเป็นตัวเลขไทยใครเขียนได้ออกมา
สองร้อยสามสิบสอง
สองร้อยสามสิบสอง เขียนตัวใหญ่ ตัวเลขไทย ใช้แปรงลบแปรงลบ สองร้อยสามสิบสอง ถูกไหมคะ ถูกไหม ถูกปะ ใครว่าไม่ถูก ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวหางสั้นหางยาวไม่เกี่ยวใครว่าถูกยกมือ อ่ะปรบมือให้พอครูหน่อยค่ะต่อไป เลขฮินดูอาราบิก เนี่ยสองร้อยสามสิบสองแบบฮินดูอาราบิก ตัวใหญ่ สองร้อยสามสิบสอง เออถูกไหมคะ อ่ะปรบมือให้คุณคนหน่อย ต่อไปเขียนเป็นตัวหนังสือสองร้อยสามสิบสอง อ่าเสร็จยังอะไรยังนี่นี่เสร็จยัง อ่ะ ลูกลูกเขียนว่า
สอง
สองร้อยสามสิบสองถูกไหมคะอ่ะปรบมือให้ลูกหน่อยเก่งมากอ่ะนักเรียนเข้าใจการเขียนตัวเลขฮินดูอาราบิกตัวเลขไทยและตัวหนังสือแล้วใช่ไหมคะ
สามสิบ
อ่ะเดี๋ยวเรามาทำใบงาน แต่ก่อนทำใบงานครูมีเกมให้เล่น ใครตอบได้ ใครตอบได้วิ่งมากดกิ่งนี้อ่ะ เร็วเลย สี่ร้อยสี่สิบถูกไหมคะไม่ถูก เร็วไปตอบได้มาเลย สี่ร้อยสามสิบหกถูกไหม ถูกอ่ะประมือ ต่อไป ข้อต่อไปใครตอบได้วิ่งมากดเลยไม่ต้องลังเล เอากดดิ ห้าร้อยห้าสิบเก้าถูกไหมคะตอบข้ออะไรก็ไก่ไข่คอควาย โอ้แบบเลยข้อต่อไปไม่เอาคนซ้ำนะ เร็วไปต่อไปไปกดเลยไม่ต้องกลัว เท่าไหร่ สี่ร้อยห้าสิบข้ออะไรก็ไก่ไข่คอควาย กอไก่ถูกไหมคะถูกไหมไม่ถูกเอ็ดมา ค่อยๆนับ เท่าไหร่ ห้าร้อยห้าสิบห้าถูกไหมคะ ถูกไหมไม่ถูกเอ็ดข้อนี้คือเท่าไหร่คะนับพร้อมกัน
สี่
ใช่สิบหรอแผ่นกระดานนี้เท่าไหร่หนึ่งร้อย
ร้อย สองร้อยสามร้อยสี่ร้อยสี่ร้อยสิบ
สี่ร้อยสิบ
สี่ร้อยยี่สิบสี่ร้อยสามสิบสี่ร้อยสี่
เฮ้ยสี่ร้อยสามสิบแล้วอ่ะนับดิ
สี่ร้อยสี่สิบ
สี่สิบหรอเต็มแท่งหรอเท่าไหร่ สี่ร้อยสามสิบเอ็ดต่อไป
สี่ร้อยสามสิบสองสี่ร้อยสามสิบสามสี่ร้อยสามสิบสี่สี่ร้อยสามสิบห้าสี่ร้อยสามสิบหก
คำตอบคือ
สี่ร้อยสามสิบหก
เออสี่ร้อยสามสิบหกข้อนี้ไม่มีใครถูกอ่ะข้อต่อไป มีใครรู้ป่ะ สี่ห้าเจ็ดเลขใดอยู่ในหลักหน่วยและมีค่าเป็นเท่าไหร่ตอบกอไก่ขอไข่หรือคอควาย
กอไก่
เอาไปกอไก่เจ็ดมีค่าเป็นเท่าไหร่เนี่ย
เจ็ดร้อย
เออหลักหน่วยหลักหน่วยต้องมีค่าเป็นเท่าไหร่ หลักหน่วยมีค่าเท่าไหร่ เออมีค่าเป็นเจ็ดโอ้ปรบมือให้โอต่อ ข้อต่อไป เก้าห้าเจ็ดเลขใดอยู่ในหลักร้อยและมีค่าเป็นเท่าไหร่ ตอบข้อ คอควาย ถูกต้องปรบมือให้เขาดูหน่อย ข้อที่หก อ่า เขียนในรูปการกระจาย ตอบข้อ ตอบข้อ ยังไม่ถูก เออตอบข้อคอควายยกมือให้ถูกหน่อยและข้อสุดท้าย อ่า ขอไข่ครับถูกไหมคะ ถูกไหมอ่ะถูกปะถูกอ่ะก็เลยก็เลย อ่ะเล่นเกมจบแล้วเรามาทำใบงานกันดีกว่า อ่ะใบงานครูจะเป็นแบบนี้นะคะให้นักเรียนนับจำนวนแผ่น แล้วก็แช่แผ่นเนี้ยถ้ามันซ้อนกันนับเท่าไหร่เนี่ย
สองร้อย
เออนับให้ถูกใครทำเสร็จแล้วเอาไปส่งครูนะคะ หลังจากที่นักเรียนเรียนจบแล้ววันนี้เราได้อะไรบ้างคะ เรื่อง อ่ะการนับเลขเพิ่มขึ้นทีละสองทีละ ห้า ทีละสิบแล้วอะไรอีกคะทีละหนึ่งแล้ววันนี้เราเรียนอะไรอีก
จำนวนเลข
เออจำนวนเลข จำนวนเลขอะไร
เลขไทย
เออเออ ตัวหนังสือเรารู้เกี่ยวกับการเขียนตัวเลขอาราบิกตัวเลข ไทยแล้วก็การเขียนตัวหนังสืออ่ะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ชั่วโมงหน้าหัวหน้าบอกค่ะ นั่งลง